เข้ามาเสร็จปั๊บอันดับแรกอ่ะ มันต้องมี welcome ก่อนถูกป่ะว่าเป็น
อ่า
เว็บอะไรเราก็จัดไปว่านี่คือโลโก้ สิ่งที่ใหม่ต้องทำคือใหม่ก็ต้องทำไอ้ตัวเนี้ยใน Photoshop อ่ะเป็นรูปภาพเอาไว้อ่ะเป็นขนาดแบบ
อืม
อะไรสักอย่างหนึ่งอ่ะเออเป็นเป็นแบบเป็นคล้ายๆแบบ
ครับ
how to อะไรเงี้ยไว้หนึ่งอัน ทีนี้ ก็จะมีปุ่ม เข้าเล่น เริ่มเล่นอะไรก็ว่าไปนะแล้วแต่ อืม หน้าถัดไปคือ ถ้าพี่จำไม่ผิดอ่ะถ้าในการแชทอะมันจะต้องมีการ verify ตัวตนก่อนนะเช่นว่าพิมพ์ชื่อเล่นเอาพี่คิดคิดง่ายๆก่อนนะ คิดง่ายๆก่อน อ่าเรียกว่าพี่ใช้คำว่าชื่อเล่นแล้วกันนะไม่ต้องพิมพ์หรอก ชื่อเล่นกรอกชื่อเล่นแล้วก็จะเป็นอ่า เข้าใช้งาน อันนี้เล่นแบบไม่ต้องมีห้องนะโอเคปะ เล่นแบบไม่ต้องมีห้องเล่นแบบเล่นแบบทั่วไป
ครับ อ่า
ข้างบน input ปุ่มพี่จะเปลี่ยนเป็นสีนี้ ให้รู้ว่านี่คือปุ่มโอเค คราวนี้เนี่ยมันจะมีในส่วนที่เป็น responsive ด้วยก็ไม่เป็นไร responsive ก็คือว่าทุกอย่างจะถูกบี้ลงไปอะแล้วก็ทุกอย่างจะหดตามแค่นั้นเองไม่มีปัญหาอะไรโอเคเนาะประมาณนี้อ่า
อ่าโอเคครับ
แล้วก็พอเราเข้าไปเสร็จปั๊บเนี่ย มันก็จะมีในส่วนของแบ่งเป็นสองหน้า ถ้าพี่คิดไวๆนะ มันจะเป็นอย่างนี้ อ่าส่วนห้องแชท แล้วก็ส่วน ช่องพิมพ์ ส่วนช่องพิมพ์ แล้วก็ส่วนส่งข้อความ คือเดี๋ยวก่อนนะ ถ้าพี่จะไม่ผิดใน TikTok อ่ะ มันเป็นเหมือนประมาณว่าใครพิมพ์มันคุยอะไรก็ได้ไม่ใช่เหรอ ถ้าพี่เข้าใจไม่ผิดนะ พิมพ์แบบเป็นห้องแชทรวมอ่ะ
น่า จะใช่ น่าจะใช่นะพี่บาส
เอองั้นใครมาพิมพ์ด่าพ่อล่อแม่กันก็ได้เลยเดี๋ยวถูกปะล่ะ ถูกไหม
ใช่แต่แต่แต่เขาปรับใหม่แล้วผมเห็นเขาปรับด้วยการ login แทน
อ๋ออ๋อใช่ใช่ใช่โอเคโอเคไอ้เรื่อง login เดี๋ยวเราค่อยว่ากัน คือมันมี authorize หลายแบบออนไลน์ผ่าน Google ผ่านอีเมล ผ่าน เอส เอ็ม เอส ได้เยอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราเอาเป็นว่าเริ่มต้นนะใหม่
อ่า
พี่แนะนำเลย ถ้าจะต้องทำและ deploy นะ ช่างแม่งอยากพิมพ์อะไรมาพิมพ์มาเลย อืมปล่อยมัน
ใช่ โอเคครับพี่บาส
เออ ขอให้คนใช้ก่อน ให้คนใช้ก่อน แล้วถ้าคนใช้เยอะเสร็จปั๊บแล้วค่อยมาไปไปดักเอา
อ่า
ตรงนี้ก็คือคนที่ออนไลน์อยู่ อันนี้พี่คิดไวๆนะ อ่า คนที่ออนไลน์อยู่ แล้วก็จะมี อ่าที่พี่ อ่าก็จะเป็นเหมือนกับว่าอันนี้พี่ต้องทำให้มันชิด ชิดซ้าย
ออนไลน์อยู่
อ่านาย A นาย B นาย C แล้วก็ว่าไป อันนี้ อันนี้พอนึกออกใช่ปะคนที่ออนไลน์อยู่
ครับอันนี้ไม่รออยู่
อ่าโอเค ใครที่ออกไปมันก็จะ หายไป อืม พี่ไม่มั่นใจว่าของเขาทำแบบพี่ป่ะนะ คือถ้าเป็นแบบเนี้ยมันเรียกว่า Socket.io มันจะ real time เลย แต่ของเขาไม่รู้ว่ามันใช้วิธีการแบบว่า เอามาแสดงหรือเปล่า พี่ดู TikTok ที่ใหม่ส่งให้อีกทีหนึ่งพี่อยากไปลองเล่นเว็บมัน
อืม
แต่ว่าทุกวันนี้พี่พี่ไม่อยากดูใช่ปัจจุบันเลย เพราะว่ามันน่าจะไปไกลละพี่พี่พี่ขอดูที่ใหม่ส่งให้พี่ก่อนไปนึงนะ
<laughs>
รีวิวชีวิตหลังทำเว็บบาทิปกับเพื่อน
น่าจะ ซ็อกเก็ตแหละพี่บาส
ตอนแรกน่ะไม่ได้คาดหวัง
อะไรอะไรนะอะไรนะ
เพราะว่าน่าจะ socket แหละพิมพ์แชทมันจะได้เร็วด้วยมะ
อ๋อเอาเกี่ยวเกี่ยวเกี่ยวเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูก่อนนะแป๊บนึง
อะไร
อยากเข้ามาเล่นแต่ Discord เนี่ยต้องบอกเลยว่า คือพี่พี่ว่าจริงๆแล้วว่า Discord เนี่ย คนดีก็เยอะแต่ว่าพี่จะบอกว่าพวกแบบ มันจะมีดิสอันหนึ่งที่เรียกว่าดิสกลางนัวไม่รู้ว่าหมายเข้าหมายรู้จักปะ
อ๋อเคยได้ยินอยู่พี่บาส
มันมันคือมันมันคือมันคือมันคือ dark zone มันคือดินแดนเถื่อน มัน
ใช่
มันคือแหล่งส้มสุมของปีศาจและซึ่งสมมติว่าถ้าปีศาจพวกนั้นอะเห็นปุ่มเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวกูเสร็จกูกูเข้าไปเกรียนใส่แม่งอะไรเงี้ยมันมีอยู่แล้วคนพันเนี้ยเออ อันนี้พูดพูดไม่ได้โลกสวยนะอ่า
ให้ทุกคนได้ใช้อย่างปลอดภัย ล็อกอิน
โอเคโอเคเดี๋ยวพี่จะแกะระบบเขาให้
เราได้สมวกน่ารักแบบนี้ด้วยนะ
ถ้าใหม่อยากทำ ถ้าอยากได้ทำน่ารักแบบเนี้ยนะถ้าอยากน่ารักแบบเนี้ยใหม่ก็ต้องวาดรูปเป็น พี เอ็น จี
อ่า
อะไรไว้อะ
แล้วก็มาแปะเลยพี่บาส
เออใช่เอามาแปะได้อะไรเงี้ยเออ
ข่าวดีข่าวดีในมือถือก็เล่นได้ ตามเสียงเรียกร้องแล้ว Experience
เฮ้ย ในมือถือก็เล่นได้ตามเสียงเรียกร้องถ้าให้พี่แกะให้พี่แกะดีไซน์เขานะ
อาจจะสู้ในคอมไม่ได้
เฮ้ยที่พี่ย้อนไม่ได้วะย้อนได้เนี่ยโอเค
รีวิวชีวิต เสียงเสียงตอบรับดีกว่าที่
อ่ะ พี่พี่บอกเลยเว้ยว่าระบบเนี่ยถูกเซตมาแบบนี้แหละแบบที่แบบเราเขียนไว้ก่อนอย่างเงี้ยอืมซึ่งมันจะไม่มีระหว่างที่ทำอ่ะก็จะไม่มีการมาทำหรอกว่าอุ๊ยถ้าอย่างนี้นะใน mobile อ่ะเราจะมีการแบบว่าทำให้ไอ้ตัวของออนไลน์เนี่ย ตรงเนี้ย มาอยู่ทางฝั่งซ้ายนะ เออแล้วค่อยเปิดดูแล้วส่วนเนี้ยเราก็ทำให้เป็นตัวแชทไงนี่ไงนึกออกปะอ่าก็แชทคุยกันไงอ่าแล้วอันนี้เดี๋ยวพี่จะทำฝั่งตัวของ
อ่า
ยู ไอ ฝั่งส่งข้อความให้ดู อ่าถูกปะส่งนี้ใช่ไหมอันนี้คือ mobile ใช่ปะแล้วถ้าอยาก
อ่าประมาณนี้แหละพี่บาส
อ่าแล้วถ้าอยากดู แล้วถ้าอยากดูไอ้อ่าคนออนไลน์
คนออนไลน์
ก็ต้องทำปุ่มขึ้นมาหนึ่งปุ่มถูกไหม ทำปุ่มขึ้นมาหนึ่งปุ่มอ่าเป็นรูป person รูปไอเบอร์เกอร์ใช่ถูกต้องถูกต้องหรือว่าเป็นแบบ
ใช่ แฮมเบอร์เกอร์อะ
person icon ก็ได้นะเออแล้วแต่อันนี้อันนี้แล้วแต่ยังไงก็ได้เป็นเป็นแบบไอคอนคนก็ได้อืม กดเสร็จปั๊บแล้วก็จะมีไอ้พวกรายชื่อคนเด้งออกมาประมาณนี้ แล้วก็กดเก็บซ่อนไปโอเคเนาะอันนี้คือเขาเรียกว่าเป็นการ ทำให้มันแบบว่า responsive
อ่าเข้าใจอยู่ครับพี่บาส
โอเคเนาะประมาณนี้ประมาณนี้ โอเค คราวนี้เนี่ยถ้าใหม่บอกว่า ง่ายๆเลยพี่ผมอยากทำแบบเนี้ยแล้วก็ให้คนเนี่ย พิมพ์ชื่อเล่น เข้าใช้งานหรือว่า อีกแบบหนึ่งนะ ตัดอันนี้ออก เข้าสู่ระบบด้วย Discord ได้ไหมได้ไหมแบบนี้ได้ไหมสะดวกไหมสะดวกกว่าปะแบบนี้
อ่า ได้ได้พี่บาส
โอเคเนาะฉะนั้นสิ่งที่เกิดขึ้นคือ โอเค เดี๋ยวพี่จะเปลี่ยนสีในการบรรยายนะนะ ก็คือว่าส่วนนี้พี่จะใช้เป็นตัวอักษรสีอ่าอันนี้เป็นพื้นหลังสีดำก่อน ตัวอักษรขาว เพื่อเป็นการบรรยายสิ่งที่เกิดขึ้นคืออ่ามีการ auth auth คือ authorize นะ auth คือ authorize เลยพี่จะเพิ่มฟอนต์ก่อน มีการ auth ด้วย Discord พี่อะบอกเลยว่าพี่ไม่เคยทำ auth ด้วย Discord แต่พี่ว่ามันก็คงไม่หนีกับ Google หรอก อืม หลังจากที่เรา
ยากไหมพี่บาสของ
auth
Google
เออหลังจากที่เรา authorize เสร็จปั๊บอะเราจะได้อะไรมามั้ง เราจะได้ user ไอ ดี เข้ามา
ไม่ใช
หลังจากที่เขาอนุญาต่นะ หลังจากที่เขาอนุญาตนะ
อ่า
เราจะได้ user ไอ ดี มา โอเค
มีโทเค็นด้วยไหมพี่บาส
แล้ว เอ่อ ไม่จำเป็นต้องใช้ ไม่จำเป็นต้องใช้ ถ้าหากกรณีเราเราเอามาเก็บเข้าจากข้อมูลเราแล้วอะเราไม่ต้องใช้ก็ได้ อืม เดี๋ยวพี่ไปย้ายฟังว่าว่าต้องทำยังไง
อ๋อ
โอเค เราจะได้อ่าพี่ไม่มั่นใจต้องได้ชื่อเล่นด้วยมั้ง nickname พี่พี่พี่ไม่รู้นะว่าว่าได้ไหมเดี๋ยวลองไปดูก่อน โอเค nickname user ไอดี
อัพ ขอร์ด
อ่าไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยๆดูกันไป เดี๋ยวพี่จะอธิบายให้ฟัง อ่า อันนี้ย่อปุ๊บ แล้วก็อันนี้ย่ออย่างนี้ โอเค ทีนี้เนี่ยเราจะมีถังข้อมูลเรา ถังข้อมูลคือ database ของเรา database ของเราเนี่ยจะมี table ที่ชื่อว่า member แล้วก็ถังข้อมูลที่ชื่อว่าอ่า chat ก็ได้ไม่เป็นไร ใช้ว่า chat ก็ได้
เมมเบอร์
อ่า member กับ chat chat เก็บอะไรมั่งอ่ะเดี๋ยวไปมึงไงเดี๋ยวพี่พี่จะไปทีละ table แล้วกันนะ โอเคป่ะ โอเค คร่าวๆเลยก็คือว่า database ไอเนี้ยคือเป็นเป็น frame ใหญ่ แล้วก็จะมี table อยู่สอง table อ่าโอเค ใน member เนี่ยมันจะมีสิ่งที่ต้องเก็บแน่นอนก็คือ ไอ ดี ไอ ดี นี่คือเป็น primary key นะ อันนี้พี่เปลี่ยนสีก่อน สีเทาอักษรดำ อ่า มี ไอ ดี ที่เป็นอ่า primary key แล้วก็ตัวของ Discord ไอ ดี
ไออืม
แล้วก็ nickname อ่า nickname nickname แล้วก็เราไม่จำกัดอายุนะเออประมาณนี้แล้วกันไม่เป็นไรไม่เป็นไรประมาณนี้แล้วกัน
อืมแค่นี้แหละพี่บาส
ประมาณนี้ประมาณนี้เอาเริ่มต้นก่อนเดี๋ยวค่อยมาเพิ่มทีหลังได้ อ่าทีนี้เราจะมีตัวของแชท ก็คือว่าเก็บ message เก็บ message ต้องเก็บอะไรบ้างเก็บว่าใครพิมพ์อะไรถูกปะ
ใช่
ใครพิมพ์ message อะไรมา แน่ๆแล้วก็คือว่าเราต้องมี member ไอ ดี ซึ่ง member ไอ ดี คืออะไร member ไอ ดี คือ foreign key foreign key มาอิงกับ primary key ตรงนี้ พอนึกออกปะ
อ่า
อันนี้เข้าใจเนาะ member ไอ ดี คือโซว่าใหม่เข้ามาปึ้ง อ่าเข้ามาแล้วแล้วใหม่พิมพ์ข้อความไปลงไปอ่ะมันจะมีการบันทึกว่า ใหม่เป็นคนพิมพ์คืออันนี้ถูกปะ
ใช
อ้างอิงอ่ะ
่
ในการดึงข้อมูลประมาณนี้
ไอดี ครับ
โอเค ต่อไปอันนี้ก็คือเป็น message อ่า ทีนี้ก็จะมีคนออนไลน์ไม่ออนไลน์อยู่ไอ้พวกนี้ Socket.io เอาอ่าพวกนี้ Socket.io เอา โอเค Discord ดึงอันนี้ออกมา สิ่งที่พี่จะทำคือพี่จะทำการ สร้างโฟลเดอร์ใหม่ขึ้นมา แล้วก็เป็น อ่าโอเคได้ดีถูกต้อง Chat Socket พี่สร้างโฟลเดอร์เปล่าเข้ามาหนึ่งอันนะ อันนี้คือเป็นงานเปล่าๆเลยนะใหม่ ตามพี่ทันนะโอเคปะ
อ่า ครับ
สิ่งที่พี่จะทำก็คือว่า พี่จะทำการเดี๋ยวพี่เขียนอันนี้ก่อนนะ โครงสร้าง Database สร้างหน้าเว็บแชท แบบ Real-time โดยดูจาก flow ในรูป หนึ่ง หน้า ออส ด้วย Discord สอง เมื่อเข้า สู่ระบบแล้วให้บันทึกลง ฐานข้อมูล สาม เข้าสู่หน้า แชท อ่า ในหน้าแชท สามารถ ดูคนที่ ออนไลน์อยู่ได้ ประมาณนี้เดี๋ยวพี่จะทำการ เพิ่มเติมสเปคว่าเราจะทำด้วย Node.js Express Vue E J S แล้วก็ Socket.io SQLite คือคือ SQLite อ่ะมันเหมือน SQL แหละเพียงแต่ว่า SQLite อ่ะเราไม่ต้องมาติดตั้ง XAMPP ไม่เสียเวลา พี่จะลองใช้แบบนี้ไปก่อน โอเคเนาะ อ่า
อ๋อ
แล้ว
เช็ค
ดีแล้ว ดีไซน์ ให้ใช้งานง่าย รันด้วยพอร์ต สามศูนย์ศูนย์แปด อ่ะ เดี๋ยวพี่จะลองให้มันเสกมาให้นะ ว่าได้ไหม
อ่า
อ่า เดี๋ยวพี่ก็จะไปกด อ่าตอนนี้ ตอนนี้ เอ ไอ มันส่งเราถึงตรงนี้แล้ว พี่ก็จะไปทำต่อเองโดยการที่ npm i อ่า มันก็จะไปสร้างไอตัวของแพ็กเกจให้ปึ๊บ node module รอแป๊บหนึ่ง พี่ว่าตรงนี้น่าจะยังใช้ไม่ได้เพราะว่ามันต้องไป config อันนี้ก่อน record ก่อนถึงจะใช้ได้
ใช่พี่บาสต้องไปใส่
อ่า คัดลอก ไอตัวเนี้ย client ไอ ดี client ไอ
Client ไอดี
ดี
อ่า
มันง่ายกันเลยเหรอวะใหม่ มันง่ายกันเลยเหรอวะ พี่ไม่เคยทำว่ะ
ง่ายเลยพี่บาสได้เลย
เนี่ย อ่าสมมตินะพี่
แล้วก็ตั้งชื่อเลย
อ่า พี่สมมติว่าพี่พี่ใช้เป็น อ่า binary dev แล้วกันเพราะเว็บพี่ พี่ชื่อว่า binary dev อ่า โอเค เดี๋ยวพี่ลองตั้งชื่อนะ
อ๋อ
ประมาณนี้แล้วกันนะ
ครับ
แล้วพี่ก็คลิกอันนี้ป่ะ เธอ user เนาะปกติ
ใช่พี่บาส
อ่า privacy อ่า ฉันเป็นมนุษย์
น่าจะเป็นแอปพลิเคชัน ไอ ดี มั้งพี่บาส
ตัวนี้เนาะ
ใช่เพราะว่าตอนผมทำผมก็ใช้แอปพลิเคชัน ไอ ดี
อ๋อ โอเค โอเค วิธีการ random ก็ โอเค เรียบร้อย อ่า
อ้าว
ตามนี้
คืออะไรอะพี่บาส
ไม่ไม่ไม่มันน่าจะเป็นแบบว่าเป็นไอ้นี่แหละ secret ไอ้เนี่ยสร้าง create droplet ปึ้ง พอสร้างเสร็จปั๊บมันก็จะปึ๊บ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 สร้างเครื่องเซิร์ฟเวอร์ให้เรา แล้วก็จะ gen ไอ พี มาให้เรา ก็คือตัวนี้ โอเคเนาะ อ่า
ครับ
คราวนี้เราได้เซิร์ฟเวอร์แล้ว แล้วก็มีโดเมนด้วย เราได้ทำการ จดโดเมนไว้แล้วบนออนไลน์ เราก็จะเอาตัวของ name server มากรอก อ่า name server มากรอกตรงนี้ Digital Ocean อะไรก็ว่าไป เสร็จแล้วปั๊บพี่ก็สร้างเป็น subdomain พี่จะตั้งชื่อเป็นคำว่า chat
แชท
ล้วนๆเลย chat แล้วก็ดึงไปที่เซิร์ฟเวอร์ที่เราต้องการ โอเค ตอนนี้จะเห็นว่าพี่ได้ทำการจอง โดเมนให้ละตรงนี้ ถ้าพี่เปิดเกิดอะไรขึ้น
อ่าเดี๋ยว
อ่า มันจะพัง เพราะว่ามันยังไม่รู้เลยว่ากูจะต้องไปไหนตอนนี้นะ เออ มันยังไม่ยังไม่รู้ไง คราวนี้สิ่งที่ต้องทำก็คือว่าเราจะต้องเข้าไปที่คอมพิวเตอร์เราก่อนในส่วน ในส่วนหลังบ้านของเราเนาะ อ่า โอเค มันคือหน้านี้ มันคือหน้านี้ ไอเนี้ยมันคือมันคือสิ่งโปรแกรมที่พี่รันเอาไว้บนบนเซิร์ฟเวอร์
อ๋อ
ซึ่งมันก็จะมีหลายโดเมนเลยที่รันไว้ พี่ก็จะ new site ให้มันเป็น Node.js แล้วก็พิมพ์ว่า chat เดี๋ยวก่อนนะ อ่ะ อ่ะโอเค เป็นโดเมนตรงกันกับไออันเมื่อกี้แป๊บนึงนะ ขอให้ชัวร์กัน เนี่ย chat binary bound com โอเคเนาะ ตรงกัน อันนี้ตรงกันปุ๊บกด create เลย อ๋อ port port มันชน
พอร์ต
ของของเราใช้พอร์ตสองพันสองพันเจ็ดหรือแปดวะแป๊บนึงนะไม่มั่นใจแปดแปดสามพันแปดโอเค
อ๋อ
create ยังไงก็ไม่ชนสามพันแปดอ่ะ เพราะว่าพี่ดูอยู่ อ่ารอรอมันรันก่อน รอมันสร้างให้ รอแป๊บหนึ่งมันกำลังสร้างให้อ่า ทีนี้เราได้ตัวนี้มาละ เป็น Control Panel ของเรา เราจะทำการ
อืม
อ่า
ไฟไม่มี
อ่า ในนี้มันจะมี setting แล้วก็เนี่ยเรื่องของพอร์ตอะไรพวกเนี้ยเรา setting ได้ แล้วก็มีเรื่อง database แต่เรายังไม่ได้ใช้นะ อันนี้ไม่เป็นไร แล้วก็ virtual host virtual host ก็คือ เหมือนกับว่าเรากำลังรันเว็บไซต์นี้ด้วย path ไหนอะไรเงี้ย มันจะมีสิ่งที่เรียกว่า certificate ด้วย เขาเรียกว่าทำให้มันสามารถรัน เอส เอส แอล ได้อะอืม
อืม
เดี๋ยวดูตาม เดี๋ยวดูตามนี้ไปก่อนแล้วกันนะ เดี๋ยว อ่า เอาเป็นว่าเดี๋ยวถ้าต้องทำเกี่ยวกับเว็บจริงอ่ะ เดี๋ยวก็ถามพี่ทีละขั้นตอนเลยพี่จะให้มาดูใหม่ตรงนี้
ได้ครับพี่บาส
อ่า มันเรียกว่า certbot certbot ตรงนี้หน้าที่ของมันอ่ะ ก็คือว่า มันจะไปดูว่าเรามีโดเมนอะไรบ้าง ตอนนี้เรามีโดเมนชื่อว่า chat binary อยู่ พี่ก็กด สอง ไป เราต้องการตัวที่ สอง enter มันก็จะสร้าง certificate ให้เรา ให้เราสามารถ ให้เราสามารถแบบว่ารันรันแบบปลอดภัยได้อะรันแบบมีลูกกุญแจตรงเนี้ย ตอนนี้มันขึ้นว่าว่า
อ๋อ
no secure ใช่ป่ะ เออ เราจะให้มันสามารถแบบรันโดยแบบ secure ได้ อืม เสร็จแล้วปั๊บทีนี้เราก็ต้องเปลี่ยนค่าตรงเนี้ยให้เป็นค่าอีกค่าหนึ่ง เป็นค่าที่แบบว่าเราทำเป็น auto เขาเรียกว่า gen auto อ่ะ พี่เอาจากตัวเก่ามาก็ได้ ตัวแชทนี้ก็ได้ พี่ทำเอาไว้ละเอ่อแป๊บนึง ตัวแชทยังไม่ทำเลยแป๊บนะ kiwi host อ่าโอเค โอเค เดี๋ยวเราไปที่ตัวของแชทอืม เราจะเปลี่ยนจากตรงนี้เป็นคำว่า chat อันนี้เป็นการเป็นการให้โค้ดคุยกับฝั่งเซิร์ฟเวอร์นะ พูดแบบให้คุยกันว่าเราให้เอาอ่าน certificate certificate จากตรงนี้นะ อะไรอย่างเงี้ยแค่นั้นเองไม่มีอะไร ก็เซฟไป ปึ้ง เรียบร้อย ทีนี้ในไฟล์ของเราเนี่ย เราก็จะมีตัวของโค้ดที่เราเขียนมามาเห็นปะพวกเนี้ย เราจะต้องการเอาโค้ดพวกเนี้ยเอาไปขึ้นเซิร์ฟเวอร์ละ
อ่ะครับ
เราต้องการโค้ดนี้ไปขึ้นเซิร์ฟเวอร์ เราก็ต้อง ทำการ สร้างโฟลเดอร์ขึ้นมา ชื่อว่า node app อันนี้เป็นที่อยู่สคริปต์ของเรานะ เราต้องเอาโค้ดมาวางในนี้ อ่า สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือว่าเราก็ต้องคลิกขวา relative เพื่อเอาสคริปต์ทั้งหมดเนี่ยในในแชทเนี่ย ยกเว้น node module ยกเว้นนะ แล้วก็ลากทุกอย่างลงมา อ่ะ พี่ลากมาใส่แล้วเห็นปะ อ่ะลากมาใส่แล้ว
อ่าครับ
ตอนนี้เรามีสคริปต์บนเซิร์ฟเวอร์แล้ว ที่ต่างว่าอันนี้มันก็คือไดดีของเราแหละบนเซิร์ฟเวอร์ มันคือไดดีโปรเจกต์เราแหละ
อืม
ให้ให้มองมุมนี้นะ คราวนี้เราก็ต้องไปทำการแบบคล้ายๆกับ
ครับ
terminal แบบนี้แหละที่แบบ npm i อะไรอย่างเงี้ยนึกออกปะทำตรงเนี้ย แต่ว่าเราจะทำเราจะทำได้ก็ต่อเมื่อเราต้องเข้าไปที่
อ่าครับ
back end ก่อน ซึ่งเราก็ต้องไปที่ตัวของ root ก่อน cd slash ls ตรงเนี้ยคือโฟลเดอร์ของเราที่อยู่ในเครื่องเรา เราก็จะ cd ไปที่ home cd คือเข้าไปที่โฟลเดอร์นะนะ home กด ls จะเห็นโฟลเดอร์ข้างในบาร์เลยเห็นปะเราจะดูตัวของที่มันชื่อว่า chat เนี่ยมันสร้างมาให้ว่า BINARY BOUND chat พี่ก็ทำการ cd ไปที่ bina สะกดให้ถูกนะ กดแท็บเพื่อช่วยช่วยสะกดได้ แล้วก็ กดแท็บเพื่อให้ไปที่โฟลเดอร์ อ่า ทีนี้เรา ls ดู เห็นปะ มันจะมีโฟลเดอร์ Node App อยู่ ตอนเนี้ยมันจะเป็นหน้าต่างเดียวกับไอ้นี่ละ เห็นไหมมีโฟลเดอร์ Node App อยู่
อ่า
อ่า
ครับพี่บาส
ตอนนี้เราอยู่ที่นี่นะ ทีนี้เราต้อง cd เข้าไปที่ Node App แล้วก็พิมพ์ npm i
อ๋อ
เพื่อติดตั้ง
เราต้องติดตั้งใช่ไหมพี่บาส
ใช่ติดตั้งติดตั้ง Node Package อ่ะเสร็จแล้วปั๊บทีนี้เราก็ต้องทำการรันละ ใหม่จำได้ไหมที่ใหม่บอกพี่ว่าใหม่ใช้ nodemon ในการรันอ่ะ อันนั้นอ่ะเหมาะกับการรันที่แบบ
ใช่
test อ่า แต่ว่าถ้าเรารันจริงอ่ะ มันมีโปรแกรมที่ชื่อว่า พี เอ็ม ทู
อ๋อ
แล้ว
พี เอ็ม ทู
คุณคุณไหม
มันควรจะเคยใช้รันบอทอยู่พี่บาส
นั่นแหละ พี เอ็ม ทู มันคือตัวรันรันเซิร์ฟเวอร์แค่นั้นแหละ แล้วก็เราก็พิมพ์ไปว่าเราอยากจะรันอะไร ทีนี้พี่ก็พิมพ์ไปว่า พี เอ็ม ทู server js เออเดี๋ยวกันนะ server start ดีกว่า พี เอ็ม ทู start
พี เอ็ม ทู สตาร์ท
ใช่ เพราะว่าเราต้องการรันที่ไฟล์นี้ใช่ปะล่ะ
ใช่
อ่า enter อ่า เรียบร้อยแล้ว อันเนี้ยคือแอปทั้งหมดที่พี่รันเอาไว้บนบนนี้นะ อ่ามันก็จะแต่พี่ลืมตั้งชื่อแต่แต่ใจช่างหัวแม่งเหอะ
อืมครับ
เพราะว่าพี่ก็รันปล่อยปล่อยมันไป ทีนี้พี่ก็กดลิงก์นี้ขึ้นมา อุ้ย เรียบร้อย ออนไลน์จริงละ อ่ะ ไปดูกัน
เนี่ยพี่บาส client secret ตรงเมื่อกี้อ่ะพี่บาสนี่ปะ reset secret
พี่ยังไม่เคยเปิดใช้เลยนี่ ถ้าอย่างนั้นอ่ะ อ่า อืม โอเค Client Secret อันนี้ Client Secret ฮะ
อ่ะ เรียบร้อย
เอ๊ะ ทำไมมันออนไลน์ศูนย์คนวะ เดี๋ยวก่อนไม่มา และผู้ออนไลน์ ไม่แสดง ค่อยๆทำไปเพราะว่า เอ ไอ มันน่าจะทำไม่ไหว หมายถึงว่ารอบเดียวอะ มาตรวจสอบแก้ไขปัญหากัน เพราะ middleware ต้องมาต้องอ๋อ middleware ไม่ถูกต้องกำลังแก้ไขครับ อ่ะรอรอรอมาก่อน รอมาแก้ไขก่อน อืมเขาบอกว่าแต่อย่างไรอย่าง Socket.io ที่ต้องใช้ร่วมกับ session มาถูกต้องขออัปเดตให้สมบูรณ์ โอเค เนี่ยเนี่ยเวลามันปริ้นอะไรออกมาเนี่ยพี่จะพอดึงภาพออกว่ามันทำอะไรอยู่อ่า middleware ก็คือว่าเช็คผ่าน ยู อาร์ แอล ว่ามาถูกต้องไหมผ่านแบบ get หรือ post แล้วแต่มาเนี่ย ตอนนี้เห็นปัญหาแล้ว Socket.io แชร์มาอย่างถูกต้องและมีปัญหาเรื่อง
อืม
CORS Origin ที่สมบูรณ์ โอเค CORS Origin ก็เหมือนกับว่าเราไม่อนุญาตให้ localhost มาเชื่อมต่อเซิร์ฟเวอร์เรา ถ้าเราไม่ได้แบบอนุญาตมันอ่ะประมาณนี้ ไม่สามารถเข้าถึงเซตได้เพราะว่ามันทำงาน Context Express มาแก้กันที่ Socket.io โดยตรงนะให้มันให้มันสร้างมาก่อน เดี๋ยวถ้าหากว่าครั้งนี้ใช้ไม่ได้พี่รู้แล้วพี่ต้อง prompt อะไรให้มัน พี่ต้อง prompt บอกว่าอนุญาต CORS Origin ทั้งหมด แล้วก็เช็คว่าทำงานกับ Socket.io ได้จริงทุก service อะไรเงี้ยอืม
โอ้โห
เดี๋ยวเดี๋ยวอย่างน้อยไม่เป็นไร วันเนี้ยพี่ว่าเราคุยกันขำๆก่อนว่าแบบ เอ ไอ ทำงานยังไง เดี๋ยว เดี๋ยวพี่จะสอนเรื่องของการทำ database ให้ แล้วก็ใช้ Socket.io เราค่อยๆไป
ได้ได้ครับพี่บาส
ค่อยๆทำไป เขาบอกสิ่งที่แก้ไขคือ โอเค อ่า keep เดี๋ยวพี่ก็เอาโปรเจกต์ทั้งหมดเนี่ย ไอ้โฟลเดอร์เนี่ย เอาไปยัดใส่ไอ้นี่เหมือนเดิม อ่า อ่า โอเค ยกเว้น node module ยัดลงไปที่เดิมปลด โอเค แล้วก็ไปทำการ restart server ใหม่ อ่ามาแล้วไม่ลองเข้าหน่อย
อ้าวเข้าแล้ว
อ่า สวัสดี enter ดิ <laughs>
<laughs>
ไม่พิมพ์หน่อย
เรียบร้อยครับ โอ
yes.
้